บอกว่าอย่าขี้ดื้อ
บอกตาขี้เลิก
อย่าเว้าตามยังวะ
บอกตาม
บอกว่าบ่ให้เว้าตาม ขี้ดื้อ
ขี้เลิก
โอ๊ย โอ้ย
ขี้ดื้อ
ไผขี้ดื้อ ไผขี้ดื้อ ฮันน่ะ ฮันไปตลาดปะ
ฮะ
ตลาดปะ ไปบ่
ทุกคน
ไปบ่
ฮะ
ไปบ่ตลาด
ไป
เงินเด้ ขอแหน่
ปีกระเป๋า
ใช้กระเป๋าจ้ะนะ
มี
หือ อยู่กับไผ
อยู่กับหมอน
ไปขอมาหน่อยเด้อ
ฮะ
ไปขอมาหน่อยเด้อ
เออ
ขอมาให้เอื้อนหลายหน่อยเด้อ
เออ
เออว่าเลยเด้อ
เออ
เออ ครับ
ครับ
จ้า
จ้า
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
นะคะ
ครับครับ
คะยังวะ
ค่ะวะ
เออบ่แม่นครับ จะเป็นผู้หญิงได้ จะเป็น
เป็นครับคน
บ่เป็นผู้หญิงต้องเว้าค่ะ
กับ
บา
ครับ
คะ
ครับ
ค่ะ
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 ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อย่ามาจิ้มข่อยเด้อ โอเค
โอเค
No อะไรก่อน
โอ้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 
มันมืดนะเนี่ย
งำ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 ยำยำยำ บายกับกับ อิด เอจัง
โอ๊ยข่อยบ่ได้ซื้ออีชึง อีทซื่อ
อีจัง
ๆบ่แม่น อีท
อี
อีท
อีจัง
ไม่
อีจัง
อีท
มัน
โอ้ยอย่ามาจิ้มนม
แมม
No
คอยแมม
No No
แมม
ข่อยบ่ได้แม่นแม่เจ้าเด้อ โอ้ย พวกนี้
แมม
เป็นบ้าบ่
แมมดูนำ
เป็นบ้าบ่ ฮั่นเข้าไปป้านแล้วเด้อ ทำอะไรครับ
อะไรครับ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
อะไรอะไร
ว่าไหมดู
อะไร อะไรครับ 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 อะไรครับ
โคตรเอา
อะไรครับ
จะเป็นผู้ชายบ่
อะไรครับ อะไรครับ
เบิ้ง อ่ะหันมาเบิ่งหน้าดีๆดิเบิ่งหน้าดีๆอ่ะแต่งหน้านะคะ
เป็นนะ
แต่งหน้าอ่ะไหนขอดูหน้าหน่อยแต่งหน้ามาน่ะ ว่าขับปีซ่าเบิ่งหน้าแดงอยู่เออ ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
หาที่ก็